มันก็
โอ้สิบเจ็ดปีนะคะ
ก็เสื่อม สิบเจ็ดปีอ่ะ
สิบเจ็ด
โอ
สิบเจ็
้
ไม่ใช่
ดปี
อันอันนี้อันนี้สิบเจ็ดปี
สิบเอ็ดนะคะสิบเจ็ด
เออใช้ไปนานๆมันก็จะ
เพราะว่าตอนนี้ทำสิบเก้าตอนนี้สามสิบหกอะค่ะมันสิบเจ็ดปี
จะมีอายุอ่ะมันก็
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ด
คืออันนี้คือเพิ่งถอดเลย
ใช่ค่ะ
โอ
อื
้
ม
สิบเจ็ดนี่เก่งมากนะคุณหมอเก่งมาก
ก็
เออเดี๋ยวให้เขาพูดเอง
ที่คุณหมอทำไว้
อืมอันนี้นี่คือเป็นซิลิโคนที่เพิ่งถอดแบบ
อืม
สดๆร้อนๆเลย
ใช่ค่ะ
อืม นะ
อ่ะ
เช็คเช็คเสียงอ่ะตอนนี้ไม่รู้ว่า เสียงเข้าหรือเปล่านะครับก็ คนที่กำลังชมอยู่ก็ฝาก คอมเมนต์มาหน่อยว่าตอนนี้คือเสียงเข้าปกตินะอะไรเงี้ยรูปนี้ก็คือเป็น ซิลิโคนแท่งเก่านะครับที่เคยทำเอ่อ กับคุณหมอไว้เมื่อประมาณสิบเจ็ดปีที่แล้ว
ใช่ไม่ใช่สิบเอ็ดนะคะสิบเจ็ดปี
โอ้สิบเจ็ดออกเพราะว่าเราคุยกันตอนแรกเป็นสิบเอ็ดปีแต่จริงๆแล้วเป็นสิบ
ใช่ สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
อือหือ
และตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นทำเป็นเอ่อไขมัน
ไขมันใช่
ไขมันตัวเองเลยอ๋อ
ใช่ค่ะ
ไม่มีซิลิโคนแล้ว
ไม่ค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวมาคุยกับ พี่เขานะครับ
ได้เลยค่ะ
อ่าโอเค
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ
อ่านี่ครับสวัสดีครับอ่าลุกอ่าลุกได้ไหมครับ
ลุกลุกเลยฮะลุกเลย
อ่ะลุกได้ไหม
อ่าลุกได้เลย
ลุกขยับได้ไหมคะ
ครับได้เลยลุกได้เลย
ไม่มีอะไรแล้วเนาะไม่มีเออเออเออขออนุญาตนะคะ
โอเค
สวัสดีค่ะทุกคน
อันนี้คือสดสดร้อนๆเลยคือเพิ่งเพิ่งทำ
<laughs> อันนี้คือ สดๆไม่เกินสิบนาทีนะคะ
อืม
อืม
สภาพก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็นวงๆนิดหน่อยไม่เจ็บแล้วก็ไม่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยสำหรับใครที่
ครับเดี๋ยว ครับ ครับ
สนใจอยากจะทำนะคะนี่คือเพิ่งทำไม่เกินสิบนาทีเลยเพราะพี่ๆเพิ่งเข้ามาคุณหมอออกไปทำห้องอื่นเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็
อืม
แอมก็ตื่น ตามสภาพนี้เลยนะคะ
ครับ
เราต้องบอกซิลิโคนเดิมคืออันนี้
นี่ให้ดู อันนี้
ทำไปเมื่อสิบเจ็ดปี
ใช่เลย ที่แล้วสิบเจ็ดปีเพื่อนๆก็คือ
ครับ
อืมยังอยู่
มัน ยังอยู่
ยังอยู่
<laughs> แต่ตอนนี้คืออยากให้มันดูแบบอิ่มๆเท่านั้นเองก็เลยจะต้องอยากอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนแต่
ครับ
อืม
มันไม่ได้ปวดไม่ได้เจ็บไม่ได้ทะลุอันนี้ต้องบอกก่อนนะเพราะว่า
ไม่ได้ทะลุ อันนี้ก็คือทำกับเอ่อคุณหมอคุณหมอ
ชลธิศ
ชลธิศเมื่อสิบเจ็ดเลยนะครับ
อืม
สิบเจ็ดปีที่แล้วค่ะ
อ่ามันมันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็มันก็นาน
ถึงเวลาแล้วใช่มันถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาอ่า
ก็ต้องบอกว่าใช้คุ้ม
มาก
<laughs> ใช้คุ้มมาก
สิบเจ็ดปีที่แล้วคือตอนนี้ก็คือ เพื่อนๆถ้าใครสนใจมาต้องรีบมานะคะคุณหมอเกษียณคือไม่มีโอกาสนะ
โอ้เดี๋ยวผมถามหน่อยสิบสิบเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยการศัลยกรรมเนี่ยค่อนข้างยังยังไม่ได้แบบเปิดเผยหรือ
ใช่มันมันเปิดเผยแล้วค่ะอันนี้แต่พอดีคุณพ่อคุณแม่แอมอ่ะเอ่ออนุญาตนะอันนี้ต้องบอกก่อนเพราะว่าตอนนั้นแอมอายุแค่ประมาณสิบเก้าย่างยี่สิบ
อืม
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เป็นคนพาไปนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนแล้วแต่
อืม
อืม
แล้วแต่ครอบครัวเนาะแต่คุณพ่อคุณแม่แอมค่อนข้างเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
อืม
คือค่ะเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ครอบครัวแต่บอกไว้เลยว่าไม่ผิดหวังที่นี่นะคะอยากให้พิจารณาไว้เป็นตัวเลือกแรกๆด้วยซ้ำเพราะว่าคุณหมอเนี่ย
ครับ
เชี่ยวชาญมากก่อนหน้านี้เนี่ย คือลืมเล่าประสบการณ์ไปว่าก่อนหน้านี้แอมแบบไปเป็นเพื่อนคุณแม่คุณแม่เขาไปทำตอนคุณแม่สามสิบซึ่งแอมมาเจ็ดขวบ
เจ็ดขวบคือทำคุณแม่มาทำ
อื ม
คุณแม่มาตอนสามสิบกว่าๆแอมมาเจ็ดขวบไปเป็นเพื่อนคุณแม่สมัยคุณหมอที่มีคลินิกเหมือนกันนะคะก็เป็นไปนั่งรอแล้วก็จะเห็นทุกคนเห็นซิลิโคนที่ถูกถอดออกเนี่ยเยอะมากใส่แจกันไว้
ครับ ครับ คือคือคนอื่นมาแก้กับอาจารย์
ถูกที่ถูกแก้ออกมาในสมัยนั้นนะคะเพราะว่าคุณอาจารย์แก้ให้ทุกคนเยอะมากจนเก็บเป็นเป็นโหลแก้วโหลแก้วโหลแก้วแล้วก็
อ๋อ ครับ เป็นใส่เป็น ตอนนี้ก็ยิ่งเยอะกว่าเดิมยิ่งเก็บเยอะกว่าเดิม
แอมคาดว่า
เดี๋ยวอันนี้ก็คือจะไปอยู่ในโหลแก้วนั้นหรือเปล่า
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอใส่เก็บเป็นโหลที่ตอนนั้นที่เห็น
เก็บเป็นโหลแก้วตอนนั้นแอมเจ็ดขวบเนาะ
โอ้ตอนนั้นสมัยเจ็ดขวบด้วย
ซึ่งถามบอกเลยว่าคุณแม่ตอนนี้ยังคุณแม่ตอนนี้น่าจะหกสิบห้าหกสิบหกซึ่งคุณแม่ยังไม่ได้ถอดของคุณหมอออกเลยนะ
อื
โอ้โห
ม อยู่ได้ยาว
อยู่ได้ยาวเพราะคุณแม่เนี่ยแต่ก่อนหน้าเล็กใช่ไหมคะพอหน้าคุณแม่เขาก็หน้าบวมขึ้นคืออ้วนอ่ะ
ครับ อืมอืม
เนาะคนแก่เขาก็อ้วนขึ้นเพราะว่าเมตาบอลิซึมเขาเขาไม่ได้ทำงาน เหมือนสาววัยรุ่นเพราะฉะนั้นเอ่อจมูกเขาก็ยังมีอิ่มเหมือนเดิมอ่ะจมูกหน้าเขาก็อิ่มเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคือโอ้จริงๆอ่ะไม่อยากไม่อยากบอกคืออยากให้เป็นตัวเลือกแรกๆจริงๆนะคือเราก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องมาที่นี่ที่เดียวคือตัวเลือกแรกๆอ่ะอยากให้คิดถึงธีรพรคลินิกจริงๆ
ครับ อืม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  ครับ อันนี้คือจากปากคนที่เคยทำไปเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้ว
สิบเจ็ดปีที่แล้วและมีคุณแม่ที่ทำอยู่ซึ่งตอนนั้นก็คือคุณแม่สามสิบกว่าแล้วคุณแม่หกสิบหกแล้วตอนนี้
และ วัน โอ้โห
โอ้โหสามสิบกว่าปีได้ไหม
ใช่
อยู่ได้อยู่ได้
ประมาณสามสิบกว่าปี
ใช่อยู่ได้ยาวมาก
ยาวไม่ไม่มีทะลุ
ไม่มีทะลุบอกเลยไม่มีทะลุไม่มีเจ็บไม่มีแสบไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยคืออันนี้คือระบบอาจารย์จริงๆอ่ะอ๋ออันนี้คือ
อ่า อืม อืม ครับ โอ้โห
อาจารย์ปรมาเทพ
ปรมาเทพเลยนะ
ปรมาเทพเลย
อาจารย์ปรมาเทพ
<laughs> เกินเกินขั้นอาจารย์ไปแล้ว
เกินเกินคาดหวังจริงๆแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆคือเพื่อนๆใครสงสัยมีสิทธิ์ที่จะต้องศึกษาปรึกษาหลายท่านหลายที่นะคะแต่ว่าอยากให้เป็น list แรกๆที่จะต้องมาปรึกษาเพราะว่าบอกเลยว่าไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังค่ะ
<laughs> ครับ ครับ ยิ่งคือเอ่อ
อืม
วันนี้ก็คือทำเป็นจมูกไขมันด้วยวัสดุนี่คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นมันเป็นไขมันจากร่างกายตนเอง
ใช่ค่ะก็พุงแอมแน่นมากบอกเลย หลังจากที่คลอดลูกมาสองคนแล้วพุงแน่นเราเก็บมาแน่นมากเพราะฉะนั้นพุงเออเราต้องใช้ไขมันให้เป็น
<laughs> อืม
เลี้ยงดูมาอย่างดี
ประโยชน์ เลี้ยงดูมาอย่างดีหลายปีว่า
อื
ไขมันนี้มีประโยชน์กับเรานะคะก็นำมาใช้ได้ดีก็อยากให้เพื่อนๆสำหรับใครที่ไม่อยากใส่ซิลิโคนไขมันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ดีทีเดียว
ม อืม อืม อืม
ครับ
ค่ะ
เรียกว่าปลอดภัย
ปลอดภัย
ปลอดภัย
ปลอดภัยอยู่ได้นานละจ้ะอืม
ไม่ อืม
แต่ที่
แล้วก็ไม่ทะลุ
ที่สำคัญได้โงเ่เฮงด้วย
ใช่คือเพื่อนๆบางคนเนี่ยบอกว่าอยากจะแหลมใสสวยสันอันเนี้ย
อ่า
แต่คืออันนี้ก็คือแล้วแต่ความเชื่อเนาะก็เป็นวิจารณญาณแต่ว่าแอมคิดว่าคือการที่เรามีอะไรที่มันสมส่วนไม่สูงไปไม่สั่นไปไม่ไม่โด่งไม่โด่งจนเนื้อมันบางไปอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
มันน่าจะมีความ balance พอดีกับใบหน้า
อืม
ค่ะอืม
ครับ อืมก็คือให้เข้ากับรูปหน้าตนเองดีกว่า
ใช่ ซึ่งคุณหมอมีเทคนิคในการดูโหงวเฮ้งด้วยเพราะว่าโหงวเฮ้งเนี่ยสำคัญ
อืม
คือบางคนอาจคือสำหรับแอมอะแอมคิดว่าเออมันมีส่วนเนาะ
อืม
นอกจากเราสวยแล้วเราก็ขอรวยด้วย
ครับ
อื
นะ
อืม
ม
Lucky nose Lucky heart Lucky money
นี
อ่า
นะคะ
่
นี่ครบเลยนะครับ
เพื่อนๆใช่ค่ะ
ก็ก็คือเป็นคนเชื่อเรื่องด้านนี้อยู่แล้ว
ก็เราทำงานหนักอยู่แล้วแหละ เราเราไม่ได้บอกว่าเราจะมี lucky nose แล้วเราจะไม่ทำงานเราจะนั่งนับเงินอยู่ที่บ้านอย่างเดียว
อืมอืม
เราก็นับเงินใหม่ด้วย เงินเก่าเราก็นับเงินใหม่เราก็นับ
อ๋อ
อื
อืม
อืม
ค่ะ
ม
นี่นะครับเป็นเคสจมูกไขมันนะครับ
ค่ะ
อืมให้ดูกัน
เป็นไงเป็นไงบ้างครับ
หลายๆมุม
ความรู้สึกหลังท
แอมอาจจะงงๆในช่วงแรก แต่ตอนนี้ก็ก็ดีดีขึ้น ระหว่างทำเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเนาะเออแอม
ำอืม
เออแอมอาจจะผ่าคลอดมาแล้วสองครั้งด้วยแหละแอมก็เลยรู้ว่าเออมันขั้นตอนมันมันเบามันเบเบมัน
อืม
baby กว่า
เบบี
เบบีเลย
ผ่าคลอดเยอะ
ครับ
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ทำใจสบายๆนะคะ ราคาก็ย่อมเยาเพราะแอมเชื่อว่าในละแวก Southeast Asia หรือยุโรปเองอะมันแพงกว่านี้เยอะมากเพื่อนๆอืม
อืมคือศึกษาศึกษามาแล้ว
ใช่ แล้วนี่ก็คือ
อ่า
ประหยัด คือไม่ได้บอกประหยัดอะมันราคามันสมเหตุสมผลอะ
เรียกอ่าคุ้มคุ้มค่าคุ้มค่า
อะ คุ้มค่า ใช่ คุ้มค่า ถ้าเพื่อนๆจะบินไปอเมริกาไปที่ไหนต่อไหนเอาว่าไม่สู้ที่นี่แหละ
อืม อืม
เพราะว่าอาจารย์ก็ปรมาเทพจริงๆ
ครับ ครับ
บอกเลยไม่รีบมาไม่รีบจอง อาจารย์เกษียณแล้วบายแล้วนะจ๊ะ อาจารย์เกษียณแล้วคืออยากได้ให้อาจารย์มาทำให้อาจารย์ก็ไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ
<laughs> อืม
ใครใครอยากได้ฝีมืออาจารย์ติดบนหน้า
อืม ใช่ใช่
รีบมา
อืม
มันเหมือนเป็นลายเซ็นอ่ะของ artist เลยนะ
อื
อ่าอ๋อมันเป็นอ่ามันเป็น
อืม
มเออถ้าพูด
ลายเซ็นเอออ่าครับพูดดีนะ
ถูก
พูดถึงงานศิลปะก็ต้อง
ครับ
ใช
มีลายเซ็น
่
ครับ
น่าก็อาจจะเป็นเหมือนเรามีแวนโกเซ็นอยู่ไว้อ่ะเออปิกัสโซเซ็นไว้ให้อืม
อ๋อคือจริง อ่า จริงๆแล้วที่ธีรพรเนี่ยมีทีมแพทย์ที่เป็นอาจารย์หลายท่าน
อ่า
ที่ทั้งทั้งเอ่อทำจมูกหรือดึงหน้าหรือทำตาแต่ว่าคุณแอมอยากที่จะต้องทำกับอาจารย์ชลธิศ
ใช่ค่ะ
เท่านั้น
เท่านั้นเพราะว่าเพราะว่าเคยทำแล้ว
อ่ะ เคยทำ
แล้วก็เหมือนเป็นลายเซ็น
เป็นลายเซ็นของอาจารย์ไว้บนใบหน้าแอมอันนี้คือ art ที่มันอยู่กับเราตลอดเนาะ
บนในหน้าโอ้
เราไม่ได้ใส่เสื้อที่เป็น
โอ้โอ้โอ้
art หรือเรามีภาพ
อ่าอ่า
art ที่อยู่กำแพง อันนี้มันอยู่กับตัวเราเนาะอืมค่ะ
อ่า ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นสำหรับใครที่สนใจ facelock ก็ไปติดตามได้ เพราะว่าคุณแม่ก็ทำ facelock เหมือนกัน
อ๋อครับ
เนียนกริปเนียนกริปคืออย่างที่บอกคุณแม่หกสิบหกแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องดึงหน้า
เนนกิฟ อืม
แต่แอมไม่ได้ดึงมาไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวก็โอกาสหน้า ถ้าบุญยังถึง
มันจะหนึ่ง
แต้มบุญยังถึงอะจะได้ทำกับอาจารย์ค่ะ
อื
เออครับนี่อันนี้คือแบบ
ม
พูดแบบว่า
เออ
ดีมากเลยคือเพิ่ง
เพราะว่านี่
อ่า
ไม่มีสกงสคริปต์อะไรเลยฮะ
อ่ะอาจารย์เขาไม่ได้ให้โดบอะไรไว้นะแต่คือบอกบอกเลยว่า
อ่ะไม่มีนะ
อยากให้พิจารณาเป็นอันดับแรกๆเออเพราะว่าบางทีเราแบบเจออาจารย์ท่านใหม่ๆอะไรเงี้ยมันก็
อืม
ปรึกษาได้เพื่อนๆมีโอกาสเรามีกำเงินไว้อะเราปรึกษาไว้เรามีความรู้เราศึกษาบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะดีต่อตัวเรา
ครับ ครับ
แต่เท่าที่เราศึกษามาเนาะเออเราขี้กลัวอีกโรคหนึ่งคือโรคประจำตัวคือปอดแหกเพราะฉะนั้น
อืม ครับ อืม
เพื่อน คือเพื่อนศึกษาเยอะมากอ่ะเออจริงๆ
อ่า
เพราะว่ายิ่งเดี๋ยวนี้คลินิกเกิดใหม่ค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้างเยอะแล้วเพื่อนก็คิดว่าแบบเออเรามีลูกอีกสองคนที่ต้องดูแลพนักงานบริษัทอีกสองร้อยคนเพราะฉะนั้น
นะฮะ
อืม
เพื่อนจะ
อืม
เพื่อนจะตุยไม่ได้นะคะเพื่อนจะต้องอยู่สวยรวยต่อไปนะคะอืม
อ่า อืม
นะฮะ
ค่ะ
ต้องสวยต้องแกร่งนะฮะ
ต้องแกร่ง
อืม
แต่อยู่ที่นี่ปลอดภัยนะแล้วก็สบายใจ
อ่า
ปลอดภัยสบายใจราคาคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนอยากให้คิดเป็นอันดับแรก
อืม
อืม
ความปลอดภัยความคุ้มค่า
ๆใช่ ใช่ใช่
อยู่ทนอยู่นาน
หยุดโอ้โหเจอซิลิโคนสิบเจ็ดปีขึ้นไปแอม
เออ
เออไม่ใช่ซิลิโคนแอมคนเดียวคุณแม่นี่คือมาราธอนไปแล้วอ่ะเออ
มาราธอนไปแล้ว
อืม
ใช่เจอคุณแม่กลับมาทำ facelift ซิลิโคนเก่ายังไม่ออกเลยจ้า
เพราะจริงๆถ้าพูดถึงเนี่ยทำสักตอนสิบแปดสิบเก้าแล้วก็
อืม
ใช่
ตอนนี้มา
เราอยากสวยเร็วมากเลยเราอยากสวยตั้งแต่สิบเก้าอ่ะเพื่อนๆแต่มันไม่ผิดนะไม่ได้บอกว่าคือมันเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเราเออ
อืม อืม อืม
แล้วก็พอเรามั่นใจแล้วมันก็ทำอะไรได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืมกล้าจะแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม เนาะ อืมเออมันเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจ
อ่าเป็นบุคลิกภาพใช่ใช่
ใช่ ใช่
แล้วแล้วมันจะมีคำถามอีกอย่างนึงฮะที่ส่วนมากลูกค้าจะถามมาว่าทำไขมันเนี่ย แผลตรงหน้าท้องเนี่ยเจ็บไหมแล้วก็เสริมเจ็บไหม
โอ้ย เพื่อนจ๋า คืออยากจะบอกว่ามัน เล็กนิดเดียวเองอ่ะมันมันแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
อืม
คืออ่ะถ้าเป็นคุณแม่แม่เนาะแอมว่าสามสิบกว่าเกือบสี่สิบอ่ะเพื่อนเพื่อนก็จะเป็นแม่ไปแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นคือ เล็กน้อยมากน้อยมากๆเทียบกับผ่าคลอดเนี่ยไม่ได้เลยเหมือน
เล็กน้อยมาก
<laughs> เทียบไม่ติด
แบบ เทียบไม่ติดเลยเหมือนเหมือนอารมณ์แบบแคะหูแล้วจบอ่ะเออ
นะแค่หูแล้วจบ
<laughs> เอางั้นเลยนะแค่หูแล้วจบ
เออเอออ่ะ อ่ะแคะหูจบไม่เพื่อนไม่ต้องกังวลว่ามีฉันจะมีแผลสองที่นู่นนี่นั่นเออ
อืม
แอมว่าแอมไม่เจ็บอะไรเลยตอนเนี้ยอาจจะเพื่อนจะบอกว่าฤทธิ์ราชาไม่มันอาจมันอาจจะหลังจากนั้นอาจจะมีหนึ่งเนาะตามแต่ว่ามันห่างไกลกับผ่าตัดใหญ่มากมากอย่าไปกังวลไอ้เรื่องที่
อ่า อืม
ไม่
เล็กน้อย
เล็กน้อยใช่เพราะว่านี่คือไขมันเราจริงๆ
อ่า
ไขมันเราจริงๆอ่ะมันมันไม่ได้ไขมันใครอ่ะเพราะฉะนั้นเพื่อนต้องเพื่อนต้องคิดนิดนึงอะไรเงี้ย
อืมอันนี้คือเป็นเป็น สำหรับคนที่ทำจริงๆเลยจากปากเลย
อ่าจากปาก
เพิ่งลุกเพิ่งลุกจากเขียงเลย
อืม
เพิ่งลุกจากเตียง
เออเตียงก็ยัง
แต่ยาสลบหมดฤทธิ์ไปแล้วนะแต่เพียงแค่ว่าอยากจะให้แบบคืออยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆแชร์ประสบการณ์ดีๆดีกว่าอ่ะแชร์ประสบการณ์ดีๆที่เจอเพราะไม่อยากให้ใครแบบทะลุ
อ่า ครับ อืม
อ่ะฉันจะไม่เอาอันนี้แต่ฉันจะใส่ซิลิโคนทะลุโอเคเพื่อนอย่าทำนะคะคือทำได้แต่ว่าสำหรับมันก็ตามวัยอ่ะมันตามวัยเนาะเออถ้าครั้งแรกอะไรเงี้ยอาจจะเออพิจารณาซิลิโคน
อืม ครับ อืม
อืม
จริงๆก็คือทำได้แต่ว่าต้องเป็นเอ่อคลินิกที่โอเคแล้วตัวทรงเนี่ย
เออ ปลอดภัย
ต้องเข้ากับหน้าเราด้วย
ใช่บางคน
คือต้องมีคุณหมอมีประสบการณ์อะไรอย่างนี้
ถูกต้องถูกต้องบางทีแบบอยากได้แหลมเปียวนู่นนี่นั่นโดคือเนื้อก็มีอยู่แค่นี้
อ่าใช่
นี่ก็ก่อนทำท่านนอนตาไหลรวมกันแล้วค่ะนี่คือ
<laughs>
ดีมากแล้วค่ะเออแล้วเราก็คือต้องการแค่โหเฮงเราไม่ได้ไปเดินแบบเราไม่ได้ทำมาหากินกับใบหน้านี้นะบอกก่อนเพราะคืออย่างมากก็คือขายของเออที่โรงงานไม่มีอะไร
อื มเออทรง เนาะ อืม อืม อืม
ครับ
อืม
ที่เราต้องใช้เพราะเราไม่ใช่พรีเซนเตอร์แต่บอกเลยว่าสวยกว่าพรีเซนเตอร์ทำได้นะ
อืม
อ่าเราทำได้ที่จริงมันอยู่กับรูปหน้าคนน่ะก็บุญกรรมทำมาเพื่อนได้ประมาณนี้
<laughs> อ่า อืม <laughs> เอาก็ต้องอยู่หน้าคนด้วยแล้วก็แบบเออแล้วแบบต้องมาคุยกับคุณหมอด้วยว่าอยากได้ทรงไหนเราทำงานหรือว่าเราใช้หน้าอะไรประมาณไหน
แต่ ถูกต้องถูกต้องเออจริงๆที่จริงมันแอมว่าเพื่อนๆหลายท่านน่ะ
เออ
สวยกว่าแอมเยอะมากดูแลตัวเองเยอะมากเพราะว่าทุกท่านนั้นก็คงสนใจในความงามอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ยังไงก็อยากจะย้ำเหมือนเดิมว่าขอให้เป็นอันดับต้นๆถ้าคิดจะทำศัลยกรรมใบหน้าหรือว่าความงามนะคะก็ขอให้คิดถึงธีรพรเป็นที่แรกอันนี้เขาไม่ได้ให้โปรโมชั่นไม่ได้ให้สปอนเซอร์
ครับ
แค่บอกไว้ไม่อยากให้เจ็บตัวฟรีหรือเจ็บซ้ำอืมไม่อยากให้เจ็บซ้ำหรือเพื่อนๆจะบินไปเกาหลีไปแล้วไปอีกแล้วคือแอมกังวลที่จริงมีหลายคนบอกมาว่าอยากไปเกาหลีมากเกาหลีเก่งสวยมากแต่ผมว่า
<laughs> อืม ยังไงครับ อ่า
after after surgery หลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยชีวิตฉันจะดำเนินการยังไงต่อเกิดฉันอักเสบฉันบวมฉันทะลุ
อืม อ่า ถ้ามีปัญหาอะไรไปยังไงคุยยังไง
ฉันจะต้องบินไปอีกแล้วลูกฉันสองคนใครจะดูโรงเรียนจะเปิดแล้วยังไงกันดีคนงานที่บริษัทเพราะฉะนั้นประเทศไทยอยากบอกเลยว่าเราอ่ะเป็นหนึ่งในตองอู
เออ อืม อืม อืม
อืมหนึ่ง
อืมคือมันมันมันมีหลายเรื่องที่จะต้องคิดเรื่องแบบไม่ใช่ว่าทำและสวยและถ้าเกิดว่าทำแล้วมันไม่สวยล่ะแล้วมันจะ
เพื่อนต้องคิดเผื่อ
ใช่
เพื่อนต้องคิดเผื่อใช่ที่นี่มีอุปกรณ์พร้อมแพทย์พร้อม
อืม อืม
รับรองเพื่อนๆแบบสบายใจปลอดภัยได้
ครับ
อันนี้คือตามคนไข้จริงๆนะเออคนไข้จริงๆแต่ว่าถ้าเพื่อนรู้สึกว่า
อืม
ขอกลับมาคุยกับคุณหมอหน่อยขอปรึกษามาเลย
มาเลยสามารถแบบมาคุยมาปรึกษากันได้นะครับ
มาเลย มามา
โอ้นี่
ค่ะ แนะนำให้มานะจองคิวไม่ยากโทรมาแอดมินดังไม่เกินสามครั้งเขาหลับแล้ว
นี่
ดังไม่เกินสามครั้ง
เออดังไม่เกินสามครั้งเขาหลับแล้ว
<laughs> เคสนี้นี่คือพวกผมนี่คือเงียบนั่งฟังแบบโอ้โห <laughs> ไม่ต้องถามอะไรเลยพูดเองหมดเลย
ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องไม่ต้องถามคำถามเลยพูดเอง
ดีมากเลย
เออ จริงแล้วเขาเกิดบอกว่าเอ้ยดมยาเยอะเลยสติไม่มีนี่คือสติพร้อมนะรู้เรื่องรู้ราวก็
อืม ครับ อืม
ก็ดีเพื่อนอืมจริงๆแบบอันนี้เหมือนเพื่อนบอกเพื่อนอะ
อืม
เอออย่างนี้ดีกว่าเพื่อนบอกเพื่อนว่าแบบไม่อยากให้เจ็บตัวฟรีอยากให้ทำงานกับคนที่เชี่ยวชาญจริงๆ
อืม โอ้ อืม
เงินเราคุ้มค่าไม่เสียเปล่า
อืม
อืมแล้วราคาไม่ได้แพงโดดจนเราแบบจัดการกับตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยเพื่อนทำได้อยากให้เพื่อนๆ
อืม
research ให้เต็มที่แล้วก็ขอให้คิดถึงธีรพรไว้ก่อนที่จะไปที่ไหน
อ่า
อืม
นี่นะครับเป็นเอ่อเคสที่ทำจมูกเพิ่งจะเสร็จ เมื่อกี้เลยเป็นจมูกไขมันอ่ะ
จ้ะ เพิ่งจะเสร็จ
บอกอีกครั้งเลยและเดี๋ยวผมจะให้ดูอ่าสุดท้ายนะครับก่อน
อืมด้านข้างนะคะ
ที่เราจะจบไลฟ์ อ่า นี่เป็นทรงจมูกนะครับเป็นจมูกไขมันตนเองเลย
ใช่แล้ว
นะครับใครสนใจก็เชิญได้นะครับที่ธีรพร นะครับโอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ